สวัสดีค่ะ พบกับพึ่งอีกแล้วนะคะ ช่องชญาดา channel ค่ะ มาพบกับพึ่งอีกแล้ว วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ พึ่งจะมาเคลียร์ระเบียบระบบในบ้านของเรานะคะ เป็นคลิปต่อจากตู้เย็นนะคะ เป็นคลิปที่แล้วนะคะ พึ่งได้ซื้อตู้ชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็ตู้วางกับข้าวนะคะ แล้วก็ตู้ในร้านขายของนะคะ เพื่อที่จะมาจัดระบบระเบียบในบ้านของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาชมวิธีการของพึ่งนะคะ ว่าพึ่งจะมีวิธีการอะไรจัดระเบียบในบ้านของเราคลีนนิ่งนะคะ ให้เวลาเราหยิบจับอะไรจะได้หาได้ง่ายๆ ยิ่งขึ้น สะดวกยิ่งขึ้น สะอาดหูสะอาดตายิ่งขึ้น แล้วที่บ้านเลี้ยงแมวด้วย มันสกปรกอะค่ะ หน้าฝนอย่างเงี้ย ฝนตกบ่อยๆ มันชื้น แมวเขาก็ ไม่อยากจะออกไปฉี่ไปเยี่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ บางกลางคืนเขานอนในบ้าน เขาก็ ไม่รู้ทำอะไรมั่งเราก็นอนนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มีกลิ่นสาบๆ มีกลิ่นแบบว่ากลิ่นแมว กลิ่นเหม็นๆนะคะ พึ่งก็เลยจัดต้องมาจัดแจงในบ้านของเรานะคะ เพื่อให้จะสะอาดยิ่งขึ้นไม่สกปรกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกทุกวันทุกวันอากาศไม่ไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยมีแดด มันก็เริ่มมีกลิ่นตุๆนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการของพึ่งนะคะ ว่าพึ่งจะมีวิธีการดีเทลในบ้านของเรายังไง จัดระเบียบยังไงนะคะ แต่ตอนนี้รกมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมด้วยกันนะคะว่าพึ่งจะจัดรูปแบบไหนบ้างนะคะ อาจจะดีขึ้นเล็กน้อย หรืออาจจะดีขึ้นมากก็ให้คะแนนในคลิปนี้กันด้วยนะคะ ชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พึ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ว่าพึ่งจะมีจัดอะไรกันมั่งนะคะ มาชมด้วยกันค่ะ ชั้นวางทีวีตัวใหม่ค่ะ ตู้กับข้าวใหม่ค่ะ ส่วนตัวนี้ตู้วางน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันสองทีค่ะ ของทุกอย่างนะคะ ในครัวของเราค่ะ ตอนนี้รกมากค่ะ นี่ค่ะ ตู้ทีวีเก่าของพึ่งนะคะ จะแจงออกมาไว้ใส่ทีวีตัวใหม่แล้วนะคะ เอ้ย ชั้นใหม่แล้วนะคะ นี่ของทุกอย่างในครัวนะคะ รกมากๆค่ะ เคลียร์ออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ในบ้านรกมากๆจริงๆนะคะ เขาบอกว่ายิ่งจัดบ่อยยิ่งน่าอยู่นะคะ บ้านของเราพึ่งก็เลยขยันนะคะ จัดบ่อยๆ บ้านของเราจะได้น่าอยู่นะคะ พ่อบ้านก็ช่วยกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ วันอาทิตย์เป็นวันหยุดที่ เหนื่อยมากนะคะ แต่ก็มีความสุขค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ตู้ใหม่ของเรานะคะ เริ่ม เริ่มจัดใส่มั่งแล้วนะคะ เป็นหม้อหุงข้าว เป็น หวดนึ่งข้าว เป็นหม้ออบ เป็น หม้อบาร์บีคิวย่างปิ้งย่างนะคะ ก็เอาขึ้นข้างบนนะคะ เพราะว่าแมวเขาวิ่งผ่านไปผ่านมาเงี้ยค่ะ มันสกปรกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดนิดนึงในบ้านในบ้านของเรานะคะ ส่วนตัวไหนที่เป็นฝุ่นหรือเหม็นสกปรกมีขนแมว พึ่งก็จะเตรียมมาจัดล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ พอจัดเสร็จแล้วผึ่งลมให้แห้งก่อนเอาเข้าตู้นะคะ พึ่งเหมาล้างคนเดียวหมดเลยนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ นอกนั้นมีแต่ผู้ชายนะคะ บ้านหลังนี้ พึ่งก็เลยต้องล้างเองทั้งหมดนะคะ ก็ให้ลูกชายเป็นคนถ่ายคลิปให้นะคะ ก็จะเหนื่อยมากหน่อยนะคะ ทำทุกอย่างเองเลยค่ะ ทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆนะคะ หยิบออกมาจากในกล่องนะคะ แต่ก่อนนู้นมีแค่ตู้ใบเล็กๆนะคะ ในครัว แล้วเราก็ล้าง ถ้วยล้างชามเสร็จแล้วเราก็คว่ำไว้กะละมังนะคะ มันก็เลยมีฝุ่นเกาะมีกะละมังเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พึ่งก็จะทยอยทยอยเอาเข้าบ้านนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ พอตากแห้งพึ่งก็จะมาจัดแจงเข้าตู้นะคะ จัดระบบระเบียบในตู้ ตู้กับข้าวของเรานะคะ แต่พึ่งไม่ได้ไว้กับข้าวนะคะ เป็นไว้ ของของเราทุกอย่าง เป็นถ้วย เป็นชาม เป็นกระติกน้ำ เป็นถาด เป็นจิปาถะของเราในบ้านนะคะ จัดระเบียบใหม่หมดเลย นี่นะคะ ก็จะมีระเบียบยิ่งขึ้นนะคะ เสียงก็อาจจะมีเบามั่ง ดังมั่งนะคะ เพราะว่าเสียงรถผ่านนะคะ เพิ่งสต็อปไว้นะคะ ก็จะดูเป็นรีวิวให้ชมนะคะ ว่าตอนนี้เพิ่งได้จัดเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตู้ใบเล็กๆใบนี้ค่ะ ที่เพิ่งเอาติดครัวไว้นะคะ มันใบเล็กเกินไป ส่วนชั้นวางทีวีรีไซเคิลเพิ่งก็เอามาใช้งานนะคะ เอามาวาง turn เป็นหม้ออบเป็นอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ตู้เก่านะคะ ชั้นวางทีวีนะคะ ในครัวของเราก็โล่งมากเลยนะคะ ตอนนี้สะอาดหูสะอาดตายิ่งขึ้นค่ะ แบบว่าแขกไปไทยมาก็คงไม่อาย ก็ไม่อายแล้วนะคะ จะปูเสื่อทำกับข้าวทำอาหารในครัวแล้วก็สะดวกสบายแล้วนะคะ หาของก็เจอฝุ่นก็จะไม่มีนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้ล้างทำความสะอาดก่อนเอาเข้าในตู้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็มีจัดระบบระเบียบของเรานะคะ ดูสะอาดหูสะอาดตาบ้านก็น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ ตู้เย็นเราก็สะอาดแล้ว ครัวเราก็สะอาดแล้ว ต่อไปคงจะเป็นพวกเสื้อผ้าเก่าๆ เป็นอะไรเงี้ยค่ะ จัดให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น โบราณเขาบอกว่ายิ่งจัดมุมบ้านบ่อยๆ บ้านเราก็น่าอยู่ นะคะ ยิ่งตัดจัดแบบว่า แต่เอาความขยันนะคะ ใครไม่ว่างก็ไม่ต้องจัดนะคะ แต่อันนี้เพิ่งว่างค่ะ พอดีมีพ่อบ้านช่วยค่ะ ก็เลยช่วยๆกันลูกด้วย เนี่ยค่ะ เป็นกระติบข้าว เป็นหน่อไม้ดอง เป็นน้ำตาลนู่นนี่นั่นนะคะ เพิ่งก็จะจัดเนี่ยค่ะ นี่ชั้นนางวางทีวีตัวใหม่นะคะ เนี่ยเพิ่งก็ได้จัดวางทีวีแล้ว แต่ทีวียังตัวเก่าอยู่ค่ะ ใช้งานได้อยู่ เพิ่งก็แค่วางชั้นวางสวยๆขึ้นมานิดนึง อยากเอาพรมวางที่พื้นนะคะ แต่แมวเขาชอบมานอนนะคะ ก็ต้องขยันดูดฝุ่น กลัวเขามาฉี่ด้วยก็เลยไม่อยากเอาพรมวางในแถวๆนี้นะคะ โซฟาก็ซื้อมาไม่ได้นะคะ เขาชอบข่วนนะคะ แมวข่วนเก่งเหลือเกินค่ะ บนต้งบนตู้เขาขึ้นหมดเลยนะคะ เราก็เลยต้องมานั่งจัดใหม่นะคะ ยิ่งหน้าฝนด้วยชื้นอากาศชื้นๆ เราก็เลยต้องจัดทีวีตรงเนี้ยเมื่อก่อนน่ะเป็นโล่งๆ เขาก็กระโดดขึ้นข้างบนเลยค่ะ กระโดดแบบสูงเลยค่ะ เพราะว่าตู้มันสูง ตอนนี้ก็เป็นตู้ต่ำๆหน่อย เขาก็จะไม่นอนแล้ว เราพยายามเอาของมาวางไว้ให้เต็ม เขาก็จะไม่นอนแล้วเขาก็จะไม่มีที่อะไรเงี้ยค่ะ เหลือข้างบนที่ยังไม่ได้วางอะไรค่ะ ก็ยังหาอยู่ว่าจะเอาอะไร เอาต้นไม้ใส่น้ำมาวางไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหกค่ะ ก็จัดได้ขนาดนี้ค่ะ ใครที่ชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดกิ๊ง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 ให้พึ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้พึ่งก็มาให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบในคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ พึ่งก็จะมีทยอยทำคลิป ใหม่ๆออกมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านของเราก็จะน่าอยู่นะคะ ยิ่งขึ้น นะคะ ตู้ชั้นก็ราคาเราจับต้องได้ไม่แพงมากนะคะ ก็เลย เนี่ยค่ะ ก็น่าอยู่ไว้ตอนเช้าๆ เด็กไปโรงเรียนก็นั่งทานข้าวทานอาหารดูทีวีได้ ส่วนหน้าร้านของเราก็ยังคงขายของปกตินะคะ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีเวลานะคะ ยุ่งเอาถ้าเราไม่แยกแยะเวลาเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำสักที บ้านเราก็รกนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนอาหารเราไม่ได้เอาใส่ตู้กับข้าวนะคะ เราใส่ที่โต๊ะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาฝาชีครอบไว้เป็นบ้านๆนะคะ ไม่ได้หรูหรามากมายนะคะ แต่แค่เอามาให้ชมว่าจัดแล้วมันก็น่าอยู่ยิ่งขึ้น สะอาดหูสะอาดตายิ่งขึ้น บ้านเราเล็ก บ้านเราไม่ได้หลังใหญ่ คือให้รู้ไว้ว่าเนี่ยค่ะ ตู้เย็นของเราก็เล็กๆเหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังใช้งานได้อยู่ ก็เลยไม่ซื้อใหม่ ก็ยังใช้ได้ ทีวีเหมือนกัน จริงๆก็อยากได้จอใหญ่ๆ กว้างๆ สี่สิบเก้า นิ้ว ห้าสิบ นิ้ว แต่มันก็ยังใช้ได้ สามสิบ ปีแล้วนะคะ เครื่องนี้ใช้นานมากเลย เพิ่งก็ยังใช้อยู่ ก็เลยไม่ซื้อใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนในครัวของเราก็ เนี่ยค่ะ หยิบจับอะไรก็เห็นหมด ใช้ลูกหรือจะใช้สามีมาหยิบให้ เขาก็สามารถเห็นของที่เราวางไว้หมดเลย เนี่ยค่ะ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะคะ ในครัว แต่ก่อนนี้วางในกล่อง วางกล่อง วางกะละมังนะคะ ล้างเสร็จวางไว้แถวๆเนี้ย คือเสร็จแล้วก็วาง เสร็จแล้วก็วาง อันไหนไม่ใช้นานๆ ฝุ่นก็เกาะ ก็เป็นคราบน้ำมันที่เราทอดนู่นทอดนี่ทอดนั่นนะคะ ตอนนี้เพิ่งก็เอาเข้าตู้ไว้ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะดูถังแก๊สสิคะเลอะน้ำมันเลอะขี้ฝุ่นเลอะอะไรแต่ถังแก๊สเราไม่ต้องทำความสะอาดเดี๋ยวหมดเขาก็เปลี่ยนถังใหม่ให้เราไงคะก็เลยไม่ทำความสะอาดเพราะว่าเพิ่งซื้อมาไม่นานไปเปลี่ยนมาไม่นานเนี่ยค่ะในครัวของเราก็เริ่มเชื่อมขึ้นเหลือแต่สองสามตู้เนี่ยเดี๋ยวต้องเคลียร์เหมือนกันนะคะยังไม่กล้าเปิดให้ชมนะคะก็รกเหมือนกันอยู่ วันนี้พักเหนื่อยแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะสวัสดีในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ